ครับผมก็จะมา test กล่อง Android Box ของ INFOSAT นะครับ รุ่น OTT-S168 นะครับ และก็ Remote Contact นะครับ ที่มีฟังก์ชันเสียงนะครับ กล่อง Android Box รุ่นนี้เป็นเวอร์ชัน10 นะครับ ต้องเป็นเวอร์ชัน10 นะครับ ถึงจะใช้กับ รีโมทได้นะครับ ส่วนรีโมทก็แถมชิปมาให้นะครับ รีโมทก็ใช้งานง่ายมากนะครับนำชิปที่แถมมาเสียบเข้ากับตัว Android Box ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ครับผมแล้วก็มาดูในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับที่ให้มานะครับ ก็จะมีเป็นเพิ่มแอปพลิเคชันนะครับ YouTube แล้วก็การจัดเก็บไฟล์ แล้วก็แอปพลิเคชันนะครับที่โหลดที่ทางตัว Android โหลดมาให้นะครับ แล้วก็การตั้งค่าต่างๆเว็บไซต์นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของการตั้งค่านะครับ กล่องถ้าเปิดใหม่มาเลยนะครับ จะยังดู Wi-Fi ไม่ได้ครับ ต้องใส่รหัส Wi-Fi ก่อน หรือไม่ก็ใส่สายแลนนะครับ รองรับสองระบบเลยนะครับ ผ่านแต่ผมจะขอเทสผ่านสายแลนแล้วกันนะครับ จะสะดวกและง่ายกว่าครับ จะได้ไม่ต้องไปใส่รหัส password นะครับ ครับแล้วก็มาดูในส่วนของการตั้งชื่ออุปกรณ์นะครับ สามารถเลือกได้นะครับแล้วก็มาดูในส่วนของแอปพลิเคชันที่ทาง Android ให้มานะครับ ก็จะมีหลักๆเลยนะ มี Play Store YouTube Google VTV แต่มีจุกนะครับที่ทางเราโหลดขึ้นมาเพิ่มนะครับ กล่อง Info รุ่นนี้สามารถรับชมช่องจานได้นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ YouTube นะครับ สามารถเพิ่มรายการด้วยฟังก์ชันเสียงนะครับ กดที่รูปแว่นนะครับ แล้วก็กดที่รูปไมค์นะครับ แล้วก็พูดได้เลย ฟังเพลง ฟังเพลง ครับ ถ้าเราพูดไปว่าฟังเพลง กล่องจะเลือกเพลงอัตโนมัตินะครับ ถ้าอยากฟังเพลงไหนก็พูดชื่อเพลงเลยนะครับ ตอนนี้มี YouTube ที่แบบมีโฆษณาด้วยนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ 4K นะครับ ผมจะลองดูเป็น สำรวจโลกนกแก้วแล้วฮะภาพชัดมากครับ อันนี้ 4K นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ กล่อง Android Box ของ INFOSAT นะครับ ใช้ร่วมกับรีโมทของ Smart Remote Contact นะครับ